วันนี้เราจะมาเปลี่ยน skin เรือจากสีธรรมดาแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ เป็นยังไง ไปดูกันครับ
自由に空を飛べる
สวัสดีครับ ผม BikMCTH นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง skin เกม World of Warships กันนะครับผม อันดับแรกครับให้พวกเราเข้าไปที่ Facebook นะครับผม แล้วก็ค้นหาเพจที่มีชื่อว่า Haruna Line นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแพ็ก skin ล่าสุดเพิ่งโพสต์เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผม ก็คือ skin นี่แหละครับ เป็นแพ็ก skin เรือหมอกทั้งหมดนะครับผม ก็อาจจะมี เกมอื่นมาปนด้วยอะไรอย่างนี้ แต่จะเน้นไปที่เรือหมอกนะครับผมนะอ่ะแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ไปนะครับปึ๊บอ่ะ พอกดลิงก์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างมาแล้วให้กดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดต่อไป ทีนี้ก็รอมันโหลดเสร็จนะครับผมนะเราเก็บไปที่ไหนแล้วก็เก็บไปตรงนั้นนะครับ โอเคครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เป็น skin Haruna Line Edition สามนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ให้เรากดคลิกขวาครับ กดคลิกขวาแล้วก็ extract to skin Haruna Line Edition สาม นะครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็รอไปครับ รอให้มาเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าในนี้มีค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์ตรงนี้มานะครับ อ่าเรากดเข้าไปดูก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า มีอะไรบ้างนะครับ อ่า มี DLC Skin Race Mod แล้วก็ก็ skin พิเศษนะครับผม อ่ะ โอเค อันดับแรกนะครับผม เราให้สนใจตรงนี้ก่อนนะครับคำว่า Race Mod ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น mod หลักทั้งหมดที่เขาทำมานะครับ ให้ copy folder Race Mod ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาหรือ Ctrl C ก็ได้นะครับผม เนี่ย Copy เลยนะครับ ปึ๊บ พอ Copy เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ไดร์ที่เราลงเกมไว้นะครับ อย่างของผมลงไว้ตรงนี้ไดร์ E เนาะ นี่แล้วก็ World Warship นะครับ แต่ละคนลงไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครื่องของตัวเองนะ พอ World Warship เสร็จปุ๊บนะครับ ไปที่บินตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ บางคนอาจจะมีหลายหลายโฟลเดอร์ หรือบางคนอาจจะมีโฟลเดอร์เดียวนะครับ ให้มาตรงที่โฟลเดอร์เวอร์ชันเลขล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็น patch ของแต่ละโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ ให้มาที่ patch ล่าสุดตรงนี้ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ เอาง่ายคือ อันไหนล่าสุดเอาอันนั้นนะครับผม อ่า ก็อันนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับ นี่เห็น Race Mod ตรงนี้ไหมครับ อ่า ให้เรากดวางทับไปเลยนะครับ กด paste หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ให้มันลงอัตโนมัติของมันนะครับ โอเคครับ หลังจากลงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเข้าเกมกันเลยนะครับ อ่า กดเข้าเกม เหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ นิดนึง อ่ะเห็นไหมครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ลำนี้ลำเดียวนะครับมันก็จะมีลำอื่นๆด้วยนะครับอย่างมอนทาน่านะครับ เชไลเฟนอะไรอย่างเงี้ยคองคอเลอร์ อะไรอย่างเงี้ยมิซูรี่ อ่าซาซุมะ อะไรอย่างงี้หรือยามาโตะเอง นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้มีทุกลำนะครับก็เขาจะทำแค่เฉพาะที่เป็นเรือ tier สูงๆเท่านั้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นะก็จะมีอะไรอย่างนี้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดลำไหนเขาทำ skin เขาจะทำแบบเป็นเป็นวอลเปเปอร์รูปเรืออะไรอย่างนี้นะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง mod skin เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไป สำหรับวิธีต่อมาก็คือการลง skin DLC นั่นเองนะครับผมก็ skin DLC ก็คือเป็นลำพิเศษบางลำเท่านั้นที่แบบทำแบบเฉพาะขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวกดเข้าไปดูกันเลยนะครับปึ๊บมีอะไรบ้างอ่าผมจะเลือกสักลำหนึ่งมานะครับผมอ่าอย่างลำนี้อ่า เอ อาร์ พี Yamato เห็นไหมอ่าเรากดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บทีนี้มันจะมีอยู่สองอันนะครับผมเราก็ก๊อปมาเลยครับสองอัน Copy ครับผมอ่าปึ๊บแล้วก็ไปที่ไดเกมเหมือนเดิมครับผมที่ลงไว้ bin เวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็ less mod ตรงนี้กดเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บอ่ะมันจะมี content กับ จี ยู ไอ ตรงนี้นะครับเราก็กดวางทับไปเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะทีนี้เราก็เข้าเกมปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็มาแล้วนะครับสำหรับ skin DLC เอ อาร์ พี Yamato เนาะ ซึ่งไอ้ skin DLC เนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมซึ่งข้อดีก็คือเราได้ skin ตามตัวละครที่เราต้องการส่วนข้อเสียก็คือถ้าป้อมปืนหรืออาวุธต่างๆของเรือยามาโตะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ปืนรองหรือแม้กระทั่ง ปืนต่อต้านอากาศยานนะครับ ทั้งหมดถ้าเกิดมีเรือลำไหน ใช้โมเดลปืนพวกนี้ด้วยเรือลำนั้นก็จะเป็นสีขาวด้วยเหมือนกันนะครับก็ ก็ต้องยอมแลกนะครับผมถ้าเกิดสมมติอยากอยากได้ skin เรือลำนี้ แต่ว่ามันอาจจะไปกระทบอีกลำหนึ่งซึ่งเป็นปืนสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับอีกอีกลำหนึ่งนะครับ นี่ครับมอนทาน่าอันนี้ก็เป็น skin ของผมเองนะครับซึ่งหมายความว่าถ้ามีเรือประจันบานอเมริกาลำไหนที่ใช้ปืน โมเดลนี้เรือลำนั้นก็จะต้องถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมผมยกตัวอย่างไอโอวา เพราะว่าไอโอวาใช้ปืนเดียวกัน นี่เห็นไหม อันนี้คือข้อเสียของ skin DLC นะครับผม ก็อันนี้คือวิธีการลง skin DLC นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นการย้าย skin จากเวอร์ชั่น ก่อนหน้าให้มาเป็นเวอร์ชั่น patch ล่าสุด นะครับ ก็คือหมายความว่ากรณีที่เกมมันอัปเดตเนี่ย มันก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ไปเลย มันจะไม่เอา mod ที่เราลงไว้ก่อนหน้าเอามาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปย้ายมันให้มาอยู่ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ วิธีก็คือไปที่ไดเกมของเรานะครับ World of Warships นะครับ แล้วก็ไปที่ bin นะครับ bin ปุ๊บ ทีนี้ อันนี้คือ เวอร์ชันที่เราลงไว้ก่อนหน้านะครับ ก็คือเป็น patch ตัวเก่า พอ patch ใหม่มาเนี่ย มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่ต่อท้ายล่างสุด ซึ่งจะไม่ใช่เลขตัวนี้แน่นอนนะครับ มันมันก็จะเป็นเลขเลขอื่นที่ผมตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับ ก็มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เราก็แค่เอา ตัว mod ของเราใน เวอร์ชันก่อนหน้า ปุ๊บกดเข้าไปนะครับ กด copy less mod ตัวนี้นะครับ กด copy ไปเลย แล้วก็มาที่ตัว patch ใหม่ล่าสุดในอนาคตนะครับ ก็คือมันมันจะมีแน่นอนแหละนะครับ แล้วก็กด Ctrl V หรือกด Paste ก็ได้นะครับปึ๊บ เท่านี้ก็เป็นการย้าย mod จากเวอร์ชันเก่ามาเวอร์ชันใหม่ ก็เล่นเกมตามปกติได้ครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะลงผ่านและใช้ skin ได้อย่างปกตินะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไว้ตามตอนต่อไปว่าผมจะมา แชร์เทคนิคอะไรบ้างกับเกมนี้นะครับ หรือว่าจะมาเล่นอะไรก็คอยติดตามดูกันนะครับสำหรับนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ